สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมา มากินข้าวเช้าด้วยกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ซื้อมานะคะทุกคน ไม่ได้ทำเองนะคะ นี่จ้ะ อื้อหือ คือนัวมาก นัวมาก กินง่ายอยู่ง่ายนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ หมูสามชั้นอยู่ไหน หาหมูก่อน อยู่ไหนเอ่ย <laughs> ไหนหมู <laughs> เพื่อนๆไหนหมู สวัสดีนะคะพี่น้องจ๋า มา คำที่สอง นี่จ้ะ หมูสามชั้น <laughs> อืม อร่อยมาก แซ่บมาก นัวทุกคน เจ้านี้เขาทำนัวมาก เขาเน้นแต่อาหารอีสาน ตลาดปทุมนะคะทุกคน ตลาดปทุมธานีนะคะ มาเด้อจ้าเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ดู นี่ค่ะ กินเพื่ออยู่ เพื่อมีแรงทำงานต่อ ข้าวเหนียวถุงห้าบาท นี่คือถุงละห้าบาท ข้าวเหนียว ถุงละห้าบาทนะคะ มาจ้ามา มากินด้วยกันนะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดไปด้วยนะทุกคน กินข้าวไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วย โอเค สวัสดีค่ะ